เคยสงสัยไหมคะว่า เวลาที่เกิดเหตุทางรถขึ้นมาแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายถูก เราจะเรียกร้องยังไง มี FC หลายๆคนหลายๆสายนะคะ ที่เวลาโทรมาปรึกษาแล้วเนี่ยจะชอบบอกครูเอ๋ว่าครูเอ๋คู่กรณีเนี่ยมีประกันชั้น 1 หรือมีประกัน2บวกหรือ3บวก แล้วเราจะไปเรียกเนี่ยเรียกเท่าไหร่ดีครูเอ๋อยากย้ำเพื่อนๆค่ะว่า ขอให้เราเรียกตามความสูญเสียและความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง โดยไม่ต้องไปคำนึงค่ะว่าเขาจะมีพรบหรือเขาจะมีประกัน ให้เราเรียกไปเลยตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง โดยอยู่พื้นฐานที่ถูกต้องและเหมาะสม และตัวคนผิดที่เป็นคนชนเราค่ะ เขามีหน้าที่ที่ต้องไปคิดว่าเขามีพรบไหม เขามีประกันไหม แล้วให้เขาไปจัดการตามพรบและตามประกันของเขามาจ่าย ถ้ายังจ่ายไม่เต็มกับสิ่งที่เราเรียกร้องไป นั่นก็คือเป็นภาระหน้าที่ที่เขาต้องควักเงินจากตัวเขาเองมาจ่ายเรา เพราะเขาเป็นคนทำผิด คนที่ทำผิดนี้นะคะ มีสาเหตุหลาย ๆ อย่างมากมาย ไม่ว่าจากอุบัติเหตุ หรือจากความประมาท หรือจากการทำผิดกฎจราจร ดังนั้นเหตุที่เกิดขึ้นนั้น เขาจะต้องรับผิดชอบ ย้ำเพื่อน ๆ อีกครั้งนะคะ ใครที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ ไม่ต้องไปคำนึงว่าคู่กรณีมีอะไรอยู่บ้าง ขอให้คำนึงที่ตัวเราเองว่าเราสูญเสียและเสียหายไปเท่าไหร่ เรียกร้องอย่างถูกต้องและเหมาะสม คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีและมีประโยชน์ครูเอ๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไม่ต้องรอให้ใครก็ตามเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนแล้วค่อยมาหาคำตอบ วันนี้แค่กดแชร์ แชร์แล้วได้บุญค่ะ ครูเอ๋วัชราวลีทีมอาจารย์แดง